สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ไม่ได้เที่ยวป่าเที่ยวเขาครับแต่ว่ามาที่ ดงสักสวนป่าของเอกชนครับ พามาดูต้นสักครับ ต้นสักนี่ก็ มีชื่อเรียกกันอีกหลายๆชื่อเป็นชื่อพื้นเมืองเช่นเคาะเยียโอ ปายี บาบีปีฮือเซปายี ก็มีอีกหลายชื่อครับผมจำไม่ได้ นอกจากนี้ต้นสักก็ยังเป็นไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด อุตรดิตถ์ แล้วก็เป็นไม้ที่ คนนิยมกันมากนำมาทำเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็ปลูกเป็นพืชเศรษฐกิจ เนื้อไม้จะเป็น สีขาวอมเหลือง แล้วก็จะมีเสี้ยนส่วนสีดำ ตอกตะปูง่ายครับไม้สัก ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องของไม้สักเท่าไหร่ครับ แต่ก็นำมาทำคลิป เกี่ยวกับไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดของแต่ละจังหวัดครับ เป็นไม้ที่ตอกตะปูง่าย แล้วก็ทนถ้าเป็นต้นใหญ่ๆสมัยก่อนบ้านเรือนทรงไทย เขาก็ใช้ทำเสาครับ ว่ากันว่าปลวกไม่กินอันนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ อันนี้เป็นสักรุ่นที่3แล้วครับ ว่าเจ้าของสวนก็ ตัดขายไปแล้ว2ชุดอันนี้ก็แตกนางขึ้นมาใหม่ ก็นำมาแบ่งปันเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับ ต้นสัก ไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ต้นสักจะมีใบใหญ่ จะมีขน นุ่มๆหลังใบสาก ดอกหรือผลก็จะเป็น กลมๆแข็งๆ เป็นสักรุ่นที่3แล้วครับต้นไม่ใหญ่แต่ว่าจะสูงเปลาตรง สักนี้จะ มีอยู่มากแถบภาคเหนือแล้วก็เป็นบางส่วนของภาคตะวันตก ครับก็นำมาฝากให้ได้ดูได้ชมกันครับต้นสัก ไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดอุตรดิตถ์ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ